อาหารหน้าเด็กแล้วก็หุ่นดีกินสิ่งนี้ทุกวันสวัสดีโค้ชนิตยามีเคล็ดลับมาบอกนะคะ ทุกคนนะคะอยากจะหน้าเด็กและหุ่นดีทั้งนั้นไม่มีใครที่จะไม่อยากหน้าเด็กและหุ่นดี แต่อาหารเนี่ย ธรรมชาติอ่ะเขาให้เรามาอยู่แล้ว แล้วมันก็อยู่ใกล้ตัวเรามากๆแหละแต่บางมาบอกเลย3ข้อเอาธัญพืชก็จะเป็นพวกต่างๆนะคะถั่วธัญพืชทั้งหลายแหล่เนี่ยค่ะจะมีเส้นใยไฟเบอร์นี่เยอะมากนะคะแล้วก็มีกากใยอาหารที่เยอะมาก คนที่ไม่ชอบทานผักผลไม้ เพราะผักผลไม้ก็จะมีไฟเบอร์เหมือนกัน แต่ว่าผักผลไม้เนี่ยจะบางครั้งอ่ะจะมีน้ำตาลติดมาด้วยค่ะ น้ำตาลเนี่ยเวลาเราทานเยอะๆเนี่ยจะทำให้เซลล์ของเราอักเสบจะทำให้หน้าเราเกิดริ้วรอยได้นะคะ แต่เราต้องทานที่ถั่วที่หลากหลายนะคะดูดซึมเพราะไอตัวถั่วธัญพืชเนี่ยใยอาหารเนี่ยมันจะไปบล็อกแป้งกับน้ำตาลไว้นะคะ แต่ต้องทานให้พอเหมาะพอสมนะคะ มีระบบขับถ่ายที่ดีแล้วเพราะว่ามันจะช่วยย่อยง่าย แล้วก็ทำให้เราอิ่มทั้งวันเลยนะคะ ข้อ2ประโยชน์ของธัญพืชน่ะมันจะมีเยอะมากเลยนะคะ จะทำให้เราเนี่ย ให้หุ่นเราดีด้วยที่เราไม่อ้วน ข้อ3นะคะ ในธัญพืชนะคะ จะมีวิตามิน B จะทำให้ผิวของเราเนี่ย ชุ่มชื้นด้วยนะ มันไม่มีทั้งคอเลสเตอรอลแล้วก็ไม่มีไขมัน ทั้งธัญพืชหลากหลายนะคะแล้วผักมันอยู่รอบตัวเราแล้วก็ธรรมชาติให้เรามาเนี่ยอยู่บรอกโคลีแครอทมะเขือเทศก็จะทำให้ผิวดี แล้วก็ธัญพืชตัวเนี้ยเพราะมันจะเอาไปผสมกันนะคะ จะทำให้เราได้วิตามิน B เพราะจริงๆแล้วเราต้องการ 100 กรัมต่อวันนะคะ ทานให้หลากหลายนะ จะทำให้เราเนี่ย เกิดริ้วรอยช้านะคะ